ผักกาดหิ่นข้อยโตแล้วเด้อ ถอนไปกินกับน้ำพริกก่อนนะคะ สุดยอดเลย งามมากๆ เลย ดูสิคะทุกคน ดูเอา ต้นอ่อนๆ ละหัวละหัว กระจายกระจาย โอ้ย បងប្អូនអើយ មើល ល្អនោះ លក់ខ្ញុំ กาดหิ่นจ้ะ ผักกาดหิ่น ต้นอ่อนๆ สุดยอด ละหัวละหัว โอ้ย แจ่วផងលក់ แจ่วផងគ្រឿងប្រហុកឆ្ងាញ់ណាស់ បងប្អូនអើយ ถอนเลยจ้า ถอนไปเลย ถอนเอาทั้งรากนี่แหละ เดี๋ยวจะเอาไปกินกับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาร้าแซ่บๆ เลยจ้า ว้าว สุดยอดเลย ถอนไปพอกินจ้าทุกคน ดูเอานะคะ งามมากเลยอ่ะ โอ้ย สะออนเด้เนาะ
กราบจุงกะสวัสดีแม่ออกបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា ជាល្អស្នុកសុខសប្បាយนะจ้า สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทั่วโลกทุกคนนะคะ มาเด้อ ทานข้าวกับสาวตาเด้อจ้าเด้อ วันนี้เพิ่งเลิกงานจ้า พักเที่ยงเด้อจ้าเด้อ วันนี้มีนี่ ผักกาดหิ่นที่ปลูกไว้นะจ๊ะ ได้กินแล้วนะ មកเด้อ បងប្អូន ហូបបាយพร้อมខ្ញុំเด้อ อุ้ย ឃ្លានបាយនោះ น้ำพริกปลาร้าจ้ะ ผักกาดหิ่นอ่ะ ที่ปลูกเอง มะเขือขาว กระเจี๊ยบสดจ้า มาเด้อ กินกับมือนะคะวันนี้ อื้อหือ ห่อหมกยังเหลือด้วยจ้ะ คือเก่าเวลาเดิม <laughs> พักเที่ยงจ้ะ อร่อยอ่ะ กินคนเดียวไม่ต้องใช้ช้อนกลางหรอกเนาะ <laughs> อร่อยมาก ผักปลอดสารพิษจ้า เอาจ้า บ๊ายบาย ทานให้อิ่มก่อนนะ จะรีบไปเข้างานช่วงบ่ายด้วยจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ